ผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนครับค่ำคืนที่ผ่านมา จะมีคู่ไหนลงเตะกันบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมไปอัปเดตตารางคะแนนณปัจจุบัน ไม่รอช้าครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนครับประจำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็เดินทางมาถึงนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาลแล้ว เมื่อคืนก็มีลงฟาดแข่งกันไป สาม คู่ เริ่มที่คู่แรกครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาลาเบสไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เซบียาครับเปิดบ้านเสมอกับเรอัลเบติสไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเอาชนะบียาร์เรอัลไป สาม ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนครับหลังผ่านสัปดาห์ที่ สิบสาม ของฤดูกาลแต่ก็ยังมีบางคู่ครับที่ยังมีนัดตกค้างอยู่ โดยจ่าฝูงครับก็ยังเป็นกิโรนาโดยแข่งไป สิบสาม นัดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับสองเป็นเรอัลมาดริดแข่งไป สิบสาม นัดมี สามสิบสอง คะแนน อันดับสามเป็นบาร์เซโลนาแข่งไป สิบสาม นัดมี สามสิบ คะแนน แอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่สี่ครับแข่งไป สิบสอง นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับห้าเป็นแอตเลติกบิลเบาแข่งไป สิบสาม นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราพาท่านผู้ชมไปดูในโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด เซตาบิโกแข่งไป สิบสาม นัดมี เจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเก้า กรานาดาแข่ง สิบสาม นัดมี เจ็ด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นอาเมเรียแข่งไป สิบสาม นัดมีเพียง สาม คะแนน และนี่ครับก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนค่ำคืนที่ผ่านมาที่ Mrdonutza Football นำมาฝากทุกท่านครับ โดยหลังจากนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลิกาจะพักเบรกไปอีก สอง สัปดาห์ครับเพื่อเป็นการเปิดทางให้กับโปรแกรมทีมชาติ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ